ณตอนนี้การใช้คำหรือนะครับไม่ว่าจะเราลงคลิป หรือคนอื่นมาคอมเมนต์เราเนี่ยนะครับหรือคำไม่สุภาพอาจส่งผลต่อคลิปเราหรือโพสต์เราหรือเพจเรา ส่งผลที่สุดนั่นก็คือการสร้างรายได้ แล้วก็ผลที่ตามมาเครื่องมือถูกจำกัดการสร้างรายได้ สิ่งที่เราดูแลแล้วนะครับเพจเราจะเติบโตขึ้นทุกวันทุกวันนะครับเพื่อนๆสิ่งที่เราดูแลไม่ไหวอ่านั่นคือเราการป้องกันเราเนี่ยไม่ดูแลไม่ทั่วถึงนะครับนอกจากเฟซ Facebook เรานะครับที่จะดูแลควบคุม แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับในเครื่องมือหรือนะครับการตัวช่วยควบคุมนะครับในด้านต่างๆเนี่ยผมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนั่นก็คืออะไรนะครับก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่แดชบอร์ดมืออาชีพนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างสุด เห็นไหมครับตัวช่วยควบคุมอ่าตัวช่วยควบคุมกดเข้าไปครับ กดเข้าไปจะเห็นไหมครับอ่าตัวช่วยควบคุมมีอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆกดเข้ามาที่เพิ่ม เห็นไหมครับอ่านะครับมาดูแต่ละอย่างนะครับว่ามันมีใจความสำคัญยังไงป้องกันยังไงสำหรับเราอันนี้คือเป็นผลดีนะครับสำหรับมือใหม่ลองไปใช้ดูนะครับเพื่อป้องกันการคนอื่นมาโพสต์มาแปะลิงก์ต่างๆนะครับเพื่อส่งผลผลเสียต่อเราเอาง่ายๆนะครับคือบัญชีกดเข้าไปในบัญชีเห็นไหมครับบัญชีเอาง่ายๆคือคนอื่นสร้างหรือเปิดบัญชีขึ้นมาเนี่ยยังไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์นะครับเอาง่ายๆคือถ้าถ้าเขาคอมเมนต์เนี่ยเราจะไม่เห็นไหมประมาณนี้ครับกดเข้าไปก็กดเพิ่มนะครับเพื่อนๆถ้าติ๊กถูกจะเป็นสีสีน้ำเงินตรงนี้นะครับไม่มีรูปโปรไฟล์หมายถึงว่าคนอื่นที่ไม่ได้ใส่รูปโปรไฟล์อ่ะอ่านะครับที่ไม่มีรูปส่วนตัวที่ไม่มีรูปเราอ่ะเอาง่ายๆนะครับไม่มีหน้าตาในในรูปโปรไฟล์อ่ะมาคอมเมนต์เราเนี่ยนะครับเราจะสามารถปิดกั้นไหมนะครับหรือเขาคอมเมนต์อยู่แต่เขาเราเราจะโดนปิดเอเราจะปิดกั้นไว้ได้ไหมนะครับถ้าปิดกั้นก็กดเข้าไปเพิ่มนะครับถัดมานะครับผู้กระทำผิดซ้ำหมายถึงว่าผู้เขียนหรือความคิดเนี่ยสามรายการจะถูกรายงานคือลบซ่อนอัตโนมัตินะครับหมายถึงว่าคอมเมนต์ซ้ำๆเดิมๆนะครับในโพสต์นั้นปิดกั้นไว้เพื่อนๆ มาดูถัดมานะครับ ลิงก์ในความคิดเห็น ลิงก์ในความคิดเห็นคนอื่น อย่างเช่น คือเขาจะวางลิงก์หวยต่างๆเนี่ย เราสามารถปิดครับ ก็กดเข้าไปก็ปิดนะครับ ลิงก์สังเกตไหมครับ ถ้าใครที่สร้างรายได้ได้เนี่ย เขาก็จะไม่ให้มีการแปะลิงก์ เอาแล้วคนอื่นทำไมแปะได้ แล้วเขาก็มาแปะ เขาแปะไง เขามาเปิดแล้วเขาก็ไปแปะครับ ถัดมานะครับ รูปภาพสังเกตไหมครับ รูปภาพคนอื่นอาจจะใส่รูปภาพคนอื่นนะ หมายถึงว่าคนอื่นมาคอมเมนต์เรานะนะครับ เขาอาจจะวางลิงก์วางภาพหวยราคานู่นนี่นั่นนะครับ ในโพสต์ใต้โพสต์เราคอมเมนต์เราเนี่ย เราสามารถปิดได้ไหมปิดนะครับ ก็เพิ่มไปนะครับ อันนี้คือไม่จำเป็นต้องต้องอปิดทุกช่องก็ได้นะแล้วแต่เรานะครับ ความคิดเห็นคำไม่สุภาพคำหยาบนี่แหละนะครับ อันนี้เป็นทุกคนต้องปิดนะครับ เพื่อป้องกันเดี๋ยวสถานะโปรไฟล์เราจะโดนไปด้วยนะครับ ก็กดเพิ่มไปอีกนะครับ เพื่อนๆ ลิงก์เว็บไซต์ที่กำหนดนะครับ เราก็ปิดไป ก็เพิ่มไปอีกนะครับ วิดีโอความคิดเห็น อ่าวิดีโอความคิดเห็นก็กดเพิ่มเข้าไปครับ การปรับแต่งคีย์บอร์ดนะครับ นี่แหละครับ กดเข้าไปเพิ่มทุกอย่างสิบของผมเพิ่มหมดนะนะครับ เพื่อป้องกันดีที่สุด บางคนก็ไม่เพิ่มบางอย่างก็ได้นะครับ การใช้คำหยาบคือวางลิงก์ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ ถ้าเราจะเปิดสร้างรายได้ผมแนะนำคือปิดไว้ทั้งหมดดีที่สุดเพื่อความปลอดภัย อันนี้คือหมายถึงว่าตัวช่วยใน Facebook ควบคุมนอกจากเราดูแลไม่ไหวอะอย่างเช่นคือเพจใหญ่ๆเขาทำกันนะครับ เอาแล้วหนูทำไมเห็นคนเพจเขาที่ขายของอะแต่เขาสร้างรายได้ได้ใช่ไงครับ ก่อนเขาจะวางลิงก์ปุ๊บอะไรอะวางภาพปุ๊บเขาก็ต้องกลับมาปลดล็อกตัวนี้เสร็จก็กลับไปเปิดแค่นั้นเองลองดูนะครับ เพื่อความปลอดภัยในช่องของเราป้องกันมิจฉาชีพอีกป้องกันคนที่วางลิงก์วางวางภาพหรือนะครับต่างๆเนี่ยนะครับ คือถ้าถ้าเขาทำอย่างเงี้ยถ้าเขามาวางลิงก์หรือว่าโพสต์ต่างๆ หรือแปะภาพต่างๆเนี่ยหนึ่งละอาจจะทำให้ช่องของเราอะหรือเพจของเรา หรือโพสต์ของเราเนี่ย drop ลงถูกการปิดกั้นการมองเห็นลดลง การมองเห็นก็จะลดลงด้วย สิ่งที่สิ่งที่ตามมานั่นก็คือ ถ้าเขาคอมเมนต์ไม่สุภาพนู่นสถานะโปรไฟล์เราก็จะโดนติดเหลือง มันก็จะแก้ไขยากมันจะเสียเวลา ฉะนั้นแล้วลองไปปรับใช้ดูนะครับเพื่อนๆ